ลองด้วยนะครับกับ CiCi อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่มีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับผม นี่เดี๋ยว
CiCi
อันนี้โหลดได้จาก App Store เลย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ข้างซ้ายมือคือ iPhone และข้างขวามือคือ Android โหลดที่
CiCi
Play Store นะครับ กับ CiCi ตัวสะกด CICI กันเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวขออนุญาตลองเข้าไปที่ CiCi บน Android นะครับ น้องอภิสิทธิ์เอ็มทองแนะนำมาในกลุ่มแจกโปรแกรมและความรู้ไอทีผมก็เลยลองกดเข้าไปเล่นว่ามีบน Android กดเข้าไป
CiCi
แต่ว่า
สำหรับคุณ CiCi CiCi ดอกไม่อยู่ในตารางถึง
อันนี้ปกติเขาก็จะพูดขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้งานครั้งแรกก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วย อาจจะเป็น ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google เป็นต้นอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายนิดนึงอ่ะเดี๋ยวน้องอภิสิทธิ์แนะนำในกลุ่มไปแล้วแต่ว่าผมก็ขออนุญาตมาที่ระบบปฏิบัติการ
Pixel Launcher หน้าแรกหน้าจอหลัก1จาก 4
iOS แล้วกันนะครับ ก็ไป ตรวจสอบใน App Store ลองพิมพ์คำว่าค้นหาคำว่า CICI ก็ค้นเจอเลย แต่เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันก่อนนะครับ ว่าบน iOS ก็เล่นได้ Android ก็เล่นดี
เซรามานิ CiCi
CiCi เนี่ยนะครับผมจะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปปั๊บ
CiCi
เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
พอเข้ามาในแอป CiCi บน iPhone นะครับผม ด้านบนก็จะเป็น
Children left ปุ่มอาจเป็นไปได้
left
ย้อนกลับ
อ๋อย้อนกลับออกมา อ๋อ มันเข้ามาในนี้เลยเหรอย้อนกลับออกมาก่อนนะครับ ย้อน กลับ
อาร์ตอาร์ตปุ่ม
ปัดขวามา
แชท
ก็จะมีแชท
CiCi ฉันกำลังรอคำถาม หรือความช่วยเหลือจากคุณ
เนี่ยครับ
แชทกับมาเรีย เช้าโดนฟาดหวีผัดอย่างไรล่ะ
คือโดยปกติบางครั้งเข้ามาครั้งแรกทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android หรือจะเป็นบน Windows เองก็ตามนะครับ ก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ ถ้าบน iPhone กับ Android ผมก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ค่อนข้างง่ายดีเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราลองที่
ตัวสร้างบอทคุณเป็นผู้ช่วยสร้างบอท AI ที่เชี่ยวชาญในการสร้างและพัฒนาบอท AI
เราสร้างเนี่ยเขาบอกสร้างบอทได้ด้วยแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ
เคาน์เตอร์อีเลนสวัสดีค่ะ ฉันเอลเลน ครูสอนภาษาอังกฤษของคุณ พร้อมที่จะมาสนุกและพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณกับฉัน
เนี่ยเขาก็จะมีหมวดต่างๆ
ไม่มีการทำงาน
ให้คุณสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยว่าจะพูดคุยเรื่องการทำงานการศึกษาหรืออยากจะคุยเล่นก็ได้นะครับผมแล้วอันนี้ผมใช้มือถือเครื่องส่องลงมานะครับ หน้าจออาจจะไม่อ้าว
เธอจ๊ะ เวลาทำงานจ้า
อุ้ย ได้ไปเปิดบริการหมอคอมที่สายด่วนหมายเลข1414นะครับที่จะทำให้เป็นสายด่วนที่เพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางโทรมาปรึกษาปัญหาไอทีกดหมายเลข1414แล้วก็เมนูหลักเข้ามากด9และกด1ทันทีจันทร์ถึงศุกร์10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับฝากไว้ด้วยเนาะ
รายการแท็บเลือกอยู่ปุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตที่จะลองใช้ง่ายๆนะครับผมว่าเพื่อนๆลองศึกษากันได้นะด้านล่างเนี่ย
โจชัวไฮเดไอโจชัวเปิดซ้ายอาร์ตปุ่ม
เดี๋ยว เราก็
AI Artist ฉันคือ CiCi ผู้สร้างภาพศิลป์ AI ที่สามารถ
เราลองสักหมวดหนึ่งอย่างเงี้ยลองเข้าไปเลือกคุยเล่น
ผู้ช่วยด้านการเขียน เป็นผู้ช่วยเขียน ฉันสามารถช่วยคุณในการสรุปเนื้อสนทนาหนังสือ
เนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่บุ๊ก
สนทนาหนังสืออย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็เคาะเข้าไปปุ๊บ
Children left ปุ่มอาจเป็นไปได้ ย้อนกลับ อาจเป็นไปได้ย้อนกลับอาจเป็นไปได้
ยินดีต้อนรับสู่ Book Talk คู่มือการอ่าน
อ้าวมีการสะดุดด้วยครับเน็
ของคุณ
ตผมอาจจะไม่ค่อยดีนะ
ค้นพบข้อมูลสำคัญพูดคุยเรื่องประเภท และได้รับการแนะนำที่กำหนดเองตามความชื่นชอบของคุณในการอ่านมาเลี้ยงความรักสำหรับวรรณกรรมและการพูดคุยที่มีความหมาย
คือแต่ละหมวดนะครับ หรือคุณจะหมวดแรกที่เป็นคุยเล่นหรือค่าเข้ามา เขาก็จะเป็นเหมือนกับหมวดคุยทั่วๆไปนะครับ โดยที่ด้านบนน่ะเมื่อเข้ามาในแต่ละหมวดนะครับ ที่คุณเลือกจะคุยเนี่ย
Children left ปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
ก็จะมีปุ่ม back นะครับ ย้อนกลับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone เนี่ยครับ ก็เมนูคล้ายๆกันด้านบนคือปุ่มย้อนกลับเมื่อคุณเข้ามาแชทคุยกับเขาหมวดไหน
สนทนาหนังสือ
นะครับ
at CiCi ทีมปุ่ม
เนี่ยครับ เราสามารถ add CCT
ไอ speaker ปุ่มอาจเป็นไปได้ลำโพง
เนี่ย มีปุ่ม speaker ตัวเนี้ยถ้าเป็นบน Android ก็จะเป็นอะไร TTS นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับปุ่มที่เอาไว้เปิดไมค์เปิดลำโพงปิดลำโพงนะครับ ถ้าบางคนเสียงไม่ดังก็อาจจะดูเมนูปุ่มนี้ด้วยทั้ง iPhone และก็ Android นะครับผม speaker สำหรับ iPhone TTS สำหรับ Android นะครับ จะเป็นเมนูลำโพงแล้วกันว่าจะเปิดหรือปิดแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะครับ กับแต่ตัวที่น่าสนใจคือ
ไอ setting normal ปุ่มอาจเป็นไปได้เพิ่มเติม
Setting นะครับผมหรือ More Option นะครับผมใน Android ปุ่มที่อยู่ขวามือบนสุดมั้งก็เคาะเข้าไปที่ Setting ปุ๊บ
Icon bar ปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
ก็จะมีให้คุณตั้งปัดขวามา
Icon share เอ็นปุ่มอาจเป็นไปไอ
ขวามา
setting normal ปุ่มอาจเป็นไปได้สนทนาหนังสือ
ขวามา ขวามา
Attachment PNG 595.1 จุดกลาง สร้างโดย at CiCi เสียงพลอย
เนี่ยครับ ผมอยากให้มาโฟกัสอยู่ที่เสียง เพราะว่าถ้าเราใช้เมนูไทยอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเป็นเมนูภาษาอื่นเนี่ยปัดขวามา
ภาษาไทย
กดเข้าไปเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหน่อยนะครับ แล้วเสียงก็จะมีให้เลือก 3 เสียง โดยเปรมวดีในแอปนี้ใช้ชื่อว่าพลอย
เสียงพลอย
เนี่ยครับ เสียงพลอย ผมปัดซ้ายย้อนกลับมาที่พลอย แล้วผมก็เคาะไป
Icon bar ปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
จะมีเสียงอะไรให้เราเลือกบ้างปัดขวามา
โปรไฟล์
เนี่ยขวามา
สำหรับคุณ
ขวามา
ไอ speaker normal พลอยเพศหญิงเส้นแนวตั้งเยาวชน
ขวามา เนี่ยครับ คือเสียงเปรมวดีเขาเรียกว่าเป็นเสียงพลอย แต่ผมไม่ฟังซ้ำแล้วนะ ปัดขวามา
ธัญญาเพศหญิงเส้นแนวตั้งผู้ใหญ่
เขาเป็นธัญญาเหรอ จริงๆนี่คืออัชราที่ของ Microsoft นะครับ ลองเคาะเข้าไปฟังดู
ธัญ
สวัสดีค่ะสยายดีไหมมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
icon bar ปุ่มอาจ
สบายดีไหมนะ <laughs> อันนี้คือเสียงอัชราปัดขวามา
โปรไฟล์สำหรับคุณโปรไฟล์
อ้าวหมดแล้วเหรอ
icon bar
เดี๋ยวนะครับปึ๊บ
พลอยธัญญานัดเพศชายเส้นแนวตั้งเยาวชน
นัดเนี่ยครับ นัดจริงๆก็คือนิวัฒน์นะครับทำไมเขาตั้งชื่อเป็นนัด ก็คือมี3เสียง ตอนนี้ให้เราสามารถเลือกที่จะพูดคุยสนทนากับเขาได้ ลองเคาะไปที่นัด ทั้ง iPhone และ Android เลือกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เราเคาะเสียงไหนคือเลือกเสียงนั้นนะ เคาะนัด
นัดเพศชายเส้น
สวัสดีครับมาคุยกันได้ครับ
สวัสดีครับ มาคุยกันได้ครับ เนี่ยนิวัฒน์นะครับผมบน Microsoft อย่างเช่นผมขออนุญาตปัดซ้ายย้อนมาที่ปุ่ม
ปุ่มแถวที่ icon bar ปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
back นะครับ ย้อนกลับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งออกมา
icon bar ปุ่ม
แล้วก็ back อีกที เคาะ 2 รอบนะครับ
icon bar children left ปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
แล้วคราวนี้ผมอยากจะคุณจะเลือกเสียงไหนก็ได้นะครับผม 3 เสียง อันนี้ผมลองด้วยแบบลองง่ายๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม อยู่นอกกลุ่ม และติดตามบริการหมอคอมได้เล่นไปกับเพื่อนๆด้วย และเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม เอ๊ะมันมีแต่ Android เหรอ ผมก็ไปสำรวจมามีทั้งบนหน้าเว็บไซต์ก็คือเล่นบน Windows ก็ได้ แล้วก็ cciai.com นะครับ ciciai.com อ่ะแล้วก็ด้านล่างรูปนิ้วที่ด้านล่างสุดของไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android นะครับผม
รายการแท็บปุ่ม
มันจะมีแท็บอยู่ด้านล่างอ่ะรูปเหนือแท็บเหมือนคุณเล่นไลน์เล่นเฟซที่จะมีแท็บแท็บแท็บอยู่เล่นไลน์ใช่ไหมที่มีแท็บแท็บแท็บอยู่ด้านล่างนะครับให้รูปเหนือแท็บขึ้นไปหน่อย
ช่องป้อนข้อความแต่สองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
เนี่ยเขาจะมีช่องป้อนข้อความนะครับ ช่องป้อนข้อความสำหรับที่เราจะเคาะเข้าไปแล้วคุณสามารถพิมพ์โดยการพิมพ์มือแบบพิมพ์นิ้วสัมผัสได้ หรือจะป้อนตามคำบอกพิมพ์ด้วยเสียงเสียงที่เข้ามาก็ได้แล้วแต่เราต้องการ ผมยังไม่ได้ลองบน Android นะ ก็คือเมนูนี้อีกอันก็คือปัดขวามา
ข้อความจุดไข่ปลาสามจุด
ขวามา
ไอไมโครโฟนปุ่มอาจเป็นไปได้ไมโครโฟน
ไมโครโฟนนะครับ โดยตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ที่คุณตามเรียนรู้กับผมตอนนี้นะครับ กดครั้งแรกเนี่ยเขาจะขออนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนเราก็อนุญาตไปนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็น iPhone Android Windows อย่าลืมล็อกอินทั้ง iPhone Android แนะนำก็ล็อกอิน Google ก็ได้หรืออะไรที่คุณถนัดก็ได้นะครับ แล้วคุณก็จะใช้ได้อย่างเช่น แต่ถ้าบน iPhone เนี่ยคุณอยู่ที่ปุ่มไมโครโฟนนี้
ข้อความไอไมโครโฟนปุ่มอาจเป็นไปได้ไมโครโฟน
อยู่ที่ปุ่มไมโครโฟนนี้ให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งครั้งที่ 2 ค้างไว้บนไมโครโฟนเลยนะครับ ถ้าคุณอนุญาตไปแล้วนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งครั้งที่ 2 ค้างไว้แล้วก็ หนังสือที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอเลี่ยนมีไหม แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ต้องแตะค้างนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งค้างไว้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน voice over นะครับผม
สำหรับหนังสือที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนอาจจะชื่นชอบ The War of the Worlds ของ H.G.
อุ้ย
Wells หรือ Ender's Game ของ Orson Scott Card ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเอเลี่ยนคุณอาจจะต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือเหล่านี้
เนี่ยเราสามารถที่จะโต้ตอบเขาเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ที่ปุ่มเดี๋ยวปัดซ้ายปัดขวา
ข้อความไอไมโครโฟนปุ่มอาจเป็นไปได้ไมโครโฟน
เนี่ยเราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งค้างไว้ อย่าเพิ่งยกนะ แล้วถ้าเป็นหนังสือประเภทผู้ใหญ่ชอบอ่านมีไหม ความหมายของผมเขาจะเข้าใจไหมเพื่อนๆฮะมีไหมเน็ตผม
สำหรับหนังสือที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบอ่านคุณอาจสนใจในหนังสือประเภทนวนิยายสยองขวัญเช่น
โอ้ สยองขวัญ
The Silent Patient ของ Alex Michaelis หรือ
อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ปุ่ม
Gone Girl ของ Gillian Flynn ทั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อาจเป็น Children Left ปุ่มอาจเป็นไปได้ไออาร์ตปุ่ม
ย้อนกลับออกมานะครับ คุณสามารถที่จะเลือกหมวดจากพอคุณย้อนกลับออกมาเนี่ย
ไออาร์ตแชท
เนี่ย
CiCi ฉันกำลังรอคำสนทนาหนังสือสำหรับหนังสือที่เหมาะแชทกับมาเรียเช้าโดนฟาดหวีผัดอย่างไรล่ะใบตัวสร้างบอร์ดคุณเป็นผู้ช่วยสร้างเคาน์เตอร์อีเลนสวัสดีค่ะฉันเอล
เนี่ย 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 เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนหัวข้อที่เราสามารถเลือกคุยหรือคุยแบบทั่วๆไปก็ได้นะครับ จะคุยเรื่องภาษาอังกฤษหรือ
เคาน์เตอร์สอนหนังสือในฐานะเคาน์เตอร์การเรียนรู้ของคุณฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณประสบ
เนี่ย เนี่ย
AI Artist ฉันคือ CiCi ผู้สร้างภาพศิลป์ AI ที่สามารถ
เนี่ย AI สามารถสร้างภาพศิลป์คือเขาสามารถเพิ่มไฟล์เข้าไปได้นู่นนี่นั่นได้มันทำอะไรได้หลายอย่างเลย ถือว่าเป็น AI อีกตัวหนึ่งที่มีติดไว้ก็เอาไว้อย่างน้อยก็ถามความรู้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนหรือเพื่อนๆที่ชอบหาเพื่อนคุยเนี่ย
ผู้ช่วยด้านการเขียนเป็นผู้ช่วยเขียนผู้ช่วยด้านการเขียนโค้ดเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีประ
เนี่ย เนี่ย ทำงานด้านเขียนโค้ดก็ถามเขาได้ หรืองานเขียนนวนิยายเนี่ย
ผู้ช่วยด้านการเขียนเป็นผู้ช่วยเขียน ฉันสามารถช่วยคุณในการสรุปเนื้อหา การแก้ไข การสร้างสคริปต์และอื่นๆอีกมากมาย ให้ชอไม้หันอากาศ
เนี่ย
ไม่มีการทำงาน
สามารถช่วยเขียนสามารถแก้ไขพวกบางคนชอบพิมพ์ผิด เอาลองให้เขาช่วยแก้ไหม
ผู้ช่วยด้านตรวจสอบไวยากรณ์และผู้เรียบเรียงในฐานะเครื่อง
นะ ตรวจสอบไวยากรณ์ได้ด้วยแต่ละหมวดเนี่ยครับ
โจชัวไฮเดไอโจชัวเปิดกระจุดรายการแท็บเลือกอยู่ปุ่ม
ลองสักหมวดไหม
เคาน์เตอร์สอนหนังสือในฐานะเคาน์เตอร์การเคาน์เตอร์อีเลนสวัสดีตัวสร้างบอทคุณเป็นผู้ช่วยแชทกับมาเรียเช้าโดนฟาดหวีผัดอย่างไรล่ะ
แชทกับมาเรีย
เชลเรนเลสปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับอาจเป็นไปได้
ผมแชทกับมาเรียนะครับผมเลือกแชทกับมาเรียก็คือไว้คุยเล่นนะครับแล้วผมก็ลูบนิ้วด้านล่างหน้าจอลูบขึ้นไปเหนือแท็บ
รายการแท็บปุ่ม ข้อช่องป้อนข้อความ
แล้วก็ปัดขวามา
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
พอเจอช่องป้อนข้อความปัดขวามาที่ไมโครโฟน
ข้อความจุดไอไมโครโฟนปุ่มอาจเป็นไปได้ไมโครโฟน
นะครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้พูดเสร็จแล้วยกมือครับ หามุกตลกตลกไว้จีบสาวหน่อย ใช้ภาษาธรรมชาติได้เลยนะครับพอพูดเสร็จยกขึ้น
ไม่มีปัญหาเลย แต่ค่ะฉันไม่เชื่อในกลุ่มเป็นตระกูลกึดให้ความรักการล้วงของแรงสำคัญ
ฮะคืออะไรอ่ะ
ตำนานไฟรันคาปูชินะสิ้นสุดดุลสดุลที่แสนสะพรึงกรีดวัสกะความรักที่เคร่งคุงสามทุกแอดเมาส์อก
โอ้
มันเป็นไปได้ที่รักคือทุกสิ่งมาจากหน้าอาชิราช
แปวแปว พ่อ
ให้โซดเขาด็อก
พ่อ
อาจเป็นเชลเรนเลฟปุ่ม
สุนทรีเวือบและเพ่งมีรัก
เอา
อาจเป็นไปแชทกับแอดซีซีไอสปีระเกอร์ไอสติงนอร์เนอร์
เวททั้งหมดคุณรู้ว่ามัน
เนี่ยเราสามารถ
ปุ่มอาจเป็นไปได้เพิ่มเติม
เข้าไปที่ setting นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเสียงกรณีที่เมื่อกี้เราเป็นนิวัฒน์แล้วนี่นะ <laughs> เป็นอะไรนะเป็นการเหรอ <laughs> คือจริงๆก็คือเปรมวดีอัชรานิวัฒน์แต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นพลอยธัญญาแล้วก็อะไรนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น AI อีกตัวหนึ่งจริงๆสามารถทำได้มากกว่าคือถ้าเป็น Android เนี่ยเมนูข้างล่างแท็บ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 อ่านด้วยนะก็ลองนำไปเล่นกันดูเพราะว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่า น้องๆเพื่อนๆเล่นบนระบบปฏิบัติการ iPhone Android แล้วโหลดยังไงก็เข้าไปที่ Play Store หรือเข้าไปที่ App Store ผมสาธิตบน App Store แล้วกันจริงๆไปเหมือนกันนะHome ออกมาแล้วไปที่ App Store
หน้าจอโฮมแอปสโตร์แต่สอง
อยู่ที่ App Store นะครับ1นิ้วแตะ3ครั้งแล้วกันอยู่ที่ App Store ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด3ครั้งที่ App Store หรือ1 นิ้วแตะ
หน้าจอโฮมค้นหาปุ่ม
1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้ที่ App Store แล้วอยู่ที่เมนูค้นหาหรือเข้าไปใน App Store แล้วไปที่แท็บค้นหาเลยก็ได้อยู่ที่ค้นหาเคาะเข้าไปครับ แล้วก็ช่องค้นหาขึ้นมาใช่ไหมครับเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วพิมพ์
แอปสโตร์ช่องค้นหากำลังแก้ไขเกมแอปเรื่องราว
CICI ครับผม
สระเอตัวเล็กแป้นพิมพ์ถัดไป
เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ
English.
แป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทย
ผมสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนาะ
X C C
C Charlie
I I
I India
C C
C Charlie
U
อ้าว
I I.
I India นะครับพิมพ์ CICI นะครับผม CC แล้วกด
Search.
Search นะครับหรือค้นหาเคาะไปเลยครับทั้งระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store
โหลดหน้าเว็บแล้ว
แล้วค้นหาพิมพ์คำว่า CC CICI นะครับผมแล้วก็
ภาพหน้าปกภาพหน้าปก CiCi เพื่อนที่คอยช่วยคุณปุ่ม
นี่ครับ CC เพื่อนที่คอยช่วยคุณนะครับแล้วคุณก็ปัดมาที่
เปิดปุ่ม
รับนะครับรับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งตามขั้นตอนของ iOS แล้วก็ Android จากทาง App Store และ Play Store ได้ทันทีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราเข้าไป พูดคุยสนทนากับเขาได้ จะพิมพ์คุยหรือไมโครโฟน หรือจะมีปุ่มเดี๋ยวนะเคาะเข้าไปปุ๊บ
ไอไมโครโฟนปุ่มรายการแท็บเลือกอยู่ปุ่มไอไมโครโฟนข้อความจุดไข่ปลา3จุด
นี่ครับ บางเมนูเขาจะมีปุ่มต่อจากไมโครโฟนนะครับ
ไอไมโครรายการแท็บเลือกอยู่ปุ่ม
ก็คือให้ปุ่มเพิ่มไฟล์ บางเมนูที่เราสามารถเพิ่มไฟล์เข้าไปให้เขาได้ ผมเองก็ยังเล่นไม่หมด แต่ก็อย่างที่บอกครับ ผมเองเป็นเหมือนสะพานที่นำข้อมูลว่าช่วงนี้เพื่อนๆอัปเดตเรื่องราวไหน ที่เราสามารถไปร่วมใช้งานกับเขาได้ และการเล่นที่ลึกลงไปทำอะไรได้มากกว่าสร้างบอทแชทบอทส่วนตัว เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเพื่อนๆสามารถต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าความรู้ทุกวันนี้มันมาอย่างรวดเร็ว เรามาชี้เป้าให้ ส่วนเพื่อนๆจะเฉพาะเจาะจงกับแอปนั้นให้ลึกซึ้งสามารถที่จะต่อยอดและเพิ่มเติมได้ ถ้าเข้าบนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับผมหรือจะผ่านเบราว์เซอร์เว็บไซต์ยังไงก็ตามก็ที่ ciciai.com นะครับ cciai.com ก็เข้าไปลองใช้งานกันผ่านระบบปฏิบัติการ Windows ได้ถ้าใครไม่มี iPhone และ Android นะครับผมแต่ผมเองลองแค่ 2 ระบบก็ถือว่าสนุกดี แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าของใครไม่พูดลองดูปุ่ม TTS หรือบน Android ด้านบนนะ หรือปุ่ม Speaker เนี่ย เพราะมันเป็นการ mute มา mute speaker ก็คือปิดเสียงกับเปิดเสียงนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะหรือผมเข้าใจผิดยังไงขออภัยด้วย รีบไปเปิดบริการหมอคอมก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ลองไปใช้งาน CiCi เพื่อนที่คอยช่วยคุณ บริการหมอคอม 1414 เป็นสะพานมาบอกคุณว่ามี CiCi AI อีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนเป็น AI หรือเปล่าเนาะก็เป็นผู้ช่วยเพื่อนที่คอยช่วยคุณละกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม